สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ก้มหน้า
สวัสดีพี่เชิญพี่ข้างหน้าเลยครับ
ก้มหน้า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  อ่ะ
พี่คิงเชิญข้างหน้าเลยพี่
คนนี้คือคนที่จะมาให้ข้อมูลที่ท่านอยากรู้นะครับ เชิญถามจะถามเยอะนะครับเดี๋ยวเอาไปเปิดข้างใน
ขอไม่ตอบนะ
ครับ เชิญคำถามสักสองสามคำถามครับ
อันนี้เดี๋ยวเราตรวจสอบเส้นเงินครับ
เดี๋ยวเขาเอาข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นเงินให้
พี่พูดดังนิดหนึ่งครับ
เสียงผมเขาจำได้ครับ
เขาตอบไปแล้วมีคำถามอะไรอีก เขาตอบว่าเดี๋ยวจะเอาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบเส้นเงินกับบุคคลบางคน ครับ
ผมไม่ชอบให้สังคมโดน เรียกว่าประชาชนโดนเอารัดเอาเปรียบครับ
เขาไม่อยากให้ประชาชนโดนเอารัดเอาเปรียบมากไปกว่านี้ครับ
เขาจ่ายเยอะไหมครับต่อเดือนต่อครั้ง
เยอะไหมครับคือยอดเดี๋ยวเขาต้อง คือเรื่องนี้มันจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าเยอะเลยครับเปอร์เซ็นต์หนึ่งปีนึงประมาณเท่าไหร่
ระดับหมื่นล้านครับ
หลักหมื่น
หลักหมื่นล้าน ต่อปีเหรอครับ
ที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ประมาณเป็นหมื่นล้านแล้วเหรอ กี่ปีแล้วครับกี่ปีได้หมื่นล้าน
ตั้งแต่ปีอะไรครับ
จ่ายเทวดาตั้งแต่ปี63แล้วครับ
จ่ายเทวดาตั้งแต่ปี63
หมื่นล้านนี่หน่วยเป็นบาทหรือว่าเป็นเงินดิจิตอล
บาทครับ
อันนี้คือแค่ค่าจ่ายเทวดา
ตั้งแต่ปี63นะ ไม่เทวดาหลายคนครับ
เทวดา
รวมใช่ครับ
เทวดาที่จ่ายไปเยอะขนาดนี้เขาคุ้มครองอะไรเราบ้างคะ
3หน่วยงานครับ
คุ้มครองอะไรบ้าง
3หน่วยงานหลัก
3หน่วยงานหลักเหรอ
ครับ DSI
DSI ด้วยเหรอ
ครับ สอทครับ แล้วก็ปคบครับ
ปคบ
ครับ
คุ้มครองผู้บริโภคอะนะ
ครับ
แล้วก็อะไร สอทเหรอ เป็น ก็ ผู้เสียหายบอกว่าสามหน่วยงานหลักเนี่ยก็คือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคเลยเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ยังมี DSI ต้องบอกว่าบางคนนะเดี๋ยวข้อมูลต้องตรวจสอบนะครับ DSI แล้วก็หน่วยงานเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็สอท ทั้งสองอ่ะ อ่ะ
อืมครับแต่ทุกทางที่เกี่ยวข้องครับ
แต่ละหน่วยได้ยังไงได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันไหมหรือว่าต่างกันยังไง
อืมขึ้นอยู่กับเทวดาให้ครับ
เทวดาเป็นคนจัดสรรเหรอ
ใช่ครับ
แต่ว่าเทวดาเป็นหน้าเสือเองว่างั้นเถอะ
ใช่ไหมเทวดาเป็นหน้าเสือใช่ไหม
อ๋อ เทวดามีหน้าเสือครับ
อ๋อเทวดามีหน้าเสืออีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เวลาเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยเทวดาเนี่ยเปลี่ยนตัวด้วยไหมครับ
คนเดิมครับแต่ว่าตอนนี้เทวดาไม่มีอำนาจแล้ว
เออ โอเคพอแล้วเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวไอ้นี่เยอะปะ โอเคครับ
ไปซ้ายไปซ้าย